ครับ อันนี้คือเราเอาไปทำพันธุ์นะครับเนาะ
ครับ
คือเลือกโคนที่มัน
นี่ตัดตัดตัดแค่นี้
โคนที่มันมันมันหลวมไม่แน่น
ครับ ครับแล้วก็ที่รากมันลอย
อันนี้เป็นไผ่หวานนะครับ
ครับไปหวานแล้วตมมันเนี่ยตมนี้ใหญ่ใจแตกนี่ตมนี้ขึ้นจะขึ้นตมนี้นี่
ครับ เอาไปปักหลักหอยก็ได้นะเนี่ยพี่สวัสดิ์
ครับ อเนกประสงค์มากไหมเนี่ยทำเฟอร์นิเจอร์ได้พอดี
ครับ
มอดก็ไม่กิน
ครับ นี้จะไปทำพันธุ์
อืม
ต้องดูตาครับ ตาหลายตาหน่อยไหม
ครับ ตาใหญ่ช้ำตัดได้ดีระวังตาพวกนี้
ครับ นี่ข้างล่างเราก็ดึงขึ้นมาเลยเหรอครับ
ครับครับต้องมีเสียมแซะแล้วก็ให้มันแยกจากต้นเดิม
ครับ นี่เป็นการตัดไผ่หวานเพื่อไปทำ
มันพัน
ต้นพันธุ์นะครับ นี่เป็นทดลองตัดครับ นี่นี่อาจารย์สว่านครับ จากการไฟฟ้าฝ่าย ภูมิภาคนะครับ
ไฟลิตไฟผลิต
ฝ่ายผลิต อ๋อฝ่ายฝ่ายฝ่ายผลิต นะพี่สวัสดิ์อ๋ออันนี้พี่สวัสดิ์ก็เหนียวได้เลยครับเนี่ยต้น นี่ไม่มีเสียมนะครับ นี่มีมีดมา
ไม่มีเสียง
<laughs> ครับ เป็นการทำพันธุ์อ๋อครับผม
เอาไปเลย
นี่เป็น เอาไปทำ ต้นพันธุ์นะครับ ง่ายๆครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นไผ่หวานนะครับ ปลูกไว้ทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับ ตรงนี้
น้องเลย
ครับผม